เค้กมะพร้าวอ่อนหอมหวานนุ่มนวลมากเลยค่ะ เค้กมะพร้าวอ่อนเป็นเค้กที่ใครๆก็ชื่นชอบนะคะ เพราะว่าจะมีรสชาติที่หอมนุ่มนวล หวานอ่อนๆ แล้วก็ยังมีความ เป็นไทยปนอยู่ด้วยนะคะ คนเฒ่าคนแก่ก็ทานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้จะมีไข่แดงแล้วก็น้ำมันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็เติมน้ำมะพร้าวลงไปค่ะ น้ำมะพร้าวอ่อนหอม เสร็จแล้วเราก็จะเติมกะทิลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยแป้งค่ะ แป้งผงฟูแล้วก็เกลือค่ะ เราก็จะค่อยๆตะล่อมเขานะคะ จนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ได้แล้วเราก็จะพักเอาไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อด้วยส่วนของไข่ขาวค่ะ ตีไข่ขาวสปีดกลางนะคะ จนเป็นฟองใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่ ครีมออฟทาร์ทาร์ลงไปค่ะ แล้วก็ตีต่อจนเขาฟองละเอียดมากขึ้น เราก็จะเติมน้ำตาลลงไป แบ่งใส่3รอบได้เลยค่ะ เราก็จะตีให้เขาได้ยอดกลางค่อนข้างไปทางแข็งนิดหน่อยค่ะ ประมาณอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตีตัด ฟองอากาศอีก15วิค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำส่วนของไข่แดงกับไข่ขาวมาผสมกันค่ะ นำส่วนของไข่ขาวนะคะ ลงไปในอ่างของไข่แดงก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆคนค่ะ คนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกัน พอได้สัก2รอบอะค่ะ เราก็จะเปลี่ยนจากโถไข่แดงนะคะ มาเทใส่ไข่ขาวค่ะ แล้วก็ตะล่อมให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าอบนะคะ 170 องศา เป็นเวลาประมาณ 35-40 นาทีค่ะ อันนี้เราต้องเช็คดูเตาของเราด้วยนะคะ จนสุกเราก็จะพักเค้กของเราให้เย็นก่อนนะคะ ระหว่างที่เราพักเค้กนะคะ เราก็มาทำซอสมะพร้าวอ่อนกันนะคะ ในนี้จะมีน้ำกะทิ น้ำมะพร้าว แล้วก็ตอนนี้เราก็จะใส่ แป้งกวนไส้ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะคนๆเขาก่อนนะคะ ยังไม่เปิดไฟค่ะ ใส่ส่วนผสมเหล่านี้ลงไปก่อนนะคะ คนให้เขาละลายแล้วค่อยเปิดไฟ พอเปิดไฟเราก็กวนกวนกวนให้เขา จนข้นนะคะ พอเริ่มข้นนะคะ อันนี้จะเป็นมะพร้าวอ่อนนะคะ คือตอนนี้เราปิดไฟไปแล้ว เขาข้นแล้ว เราก็ปิดไฟไปแล้วค่ะ แล้วก็เอามะพร้าวอ่อนของเราเนี่ยใส่ลงไป ในน้ำซอสมะพร้าวเลยค่ะ วันนี้ใช้3ลูกเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าบางลูกก็จะใช้ได้ไม่เต็มอะค่ะ บางส่วนมันก็จะแข็งเกินเราก็ไม่ใช้นะคะ เราก็กวนไปค่ะ กวนให้เขาเข้ากันแล้วก็พักจนกว่าจะเย็นนะคะ เราก็จะพักเขาไว้นะคะ จนกว่าเขาจะเย็นค่ะ แช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้นะคะ ปิดหน้าเขาไว้หน่อยนะคะ เผื่อกันแห้ง จากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูส่วนของวิปครีมกันค่ะ ตีวิปครีมนะคะ อย่าลืมว่าก่อนจะตีเนี่ย เราจะต้องนำวิปครีมทั้งโถทั้ง ตะกร้อที่ตีเนี่ยไปแช่ให้เขาเย็นจัดเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เขาตีแล้วก็ แข็งตัวได้เร็วค่ะ อันนี้เริ่มได้แล้วนะคะ เป็นครีมและเป็นริ้วแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มประกอบร่างกันค่ะ อันนี้เป็นเค้กที่เราอบเสร็จแล้วนะคะ สไลด์เป็น3ส่วนค่ะ ใช้ซอสที่เรา กวนไว้นะคะ เย็นตัวแล้วเนาะ เอามาใส่ค่ะ แล้วก็วางชั้นที่2 แล้วก็ใส่ซอสเหมือนเดิมเลยค่ะ กดๆนิดนึงนะคะ พอใส่ชั้นที่2เสร็จเราก็จะนำส่วนที่3นะคะ มาประกอบค่ะ เราก็จัดวางให้ตรงตำแหน่งของเขาอะค่ะ ที่เราตัดไว้อะเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้วิปครีมค่ะ เอาวิปครีมมาปาดค่ะ ปาดตามสไตล์เลยนะคะ ปาดเสร็จเราก็จะบีบ ดอกไว้รอบๆ ทั้งบนและล่างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่ซอสลงไป ซอสก็จะได้ไม่หกเลอะเทอะด้วยค่ะ แล้วก็สวยงามด้วย นี่เราก็จะใส่ซอสมะพร้าวของเราลงไปแล้วนะคะ เค้กมะพร้าวเป็นอะไรที่ทุกคนจะทานง่ายนะคะ ตามร้านกาแฟเราจะเห็นว่านอกจากซอสเค้กส้มแล้วเราก็จะมีเค้กมะพร้าวนี่แหละค่ะ ที่จะอยู่คู่กับร้านกาแฟเลย เพราะว่าทานได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆ เพราะมีความเป็นไทยๆอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ความหอมของกะทิ ความหวานของ น้ำมะพร้าวและหอมด้วย ใครๆก็ชอบค่ะ อันนี้เราจะตกแต่งด้วยเมล็ดน้ำตาลหรือว่าจะปักป้ายวันเกิดได้หมดเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้คุณเล็กเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำขนมนะคะ วันนี้คุณเล็กไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ